ผมก็ไม่นอนไม่หลับมา4 วัน นอนตี 2ตื่นตี 5เพื่อมาเฝ้าลูก จะดูแลใกล้ชิดก็ไม่ได้ ได้แต่ดูห่างๆ เลยอยากขอความช่วยเหลือ ให้ช่วยเหลือลูกให้ได้รักษา ผมขอแค่นี้ครับตอนนี้ สิ่งที่ผมต้องการเพราะผมรอจากใครไม่ได้แล้ว แม่ของเด็กเขาติดโควิดจากพี่สาวเขา แล้วก็ลูกผม2 คนก็เลยมาติดจากน้องอีกเขาช่วยกันดูแล แล้วการรักษาผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องให้รอกับสิทธิ์ ไปตรวจที่วัดโยธินอนามัยวัดโยธินประดิษฐ์สมุทรปราการครับเขาก็โอนให้เป็นสิทธิ์รักษาตามที่โรงพยาบาลสิทธิ์ของเขา
30 บาท
ซึ่งน้องที่เคยตรวจพร้อมกันเขาได้ไปรักษาก่อนเพราะเป็นสิทธิประกันสังคมและทีนี้น้องเขาเป็นสิทธิ์30 บาทเขารอกับการรักษามา6 วันผมก็เลยต้องวิ่งหาวิธีกันเองเมื่อวานก็มีผู้ใหญ่รับปากว่าจะช่วย แต่วันนี้มาถึงเขาปล่อยลอยแพผมก็เลยต้องรีบประสานกับทางคุณน้ำให้ช่วยเหลืออีกทีหนึ่ง ผมก็ไม่นอนไม่หลับมา4 วัน นอนตี 2ตื่นตี 5เพื่อมาเฝ้าลูก จะดูแลใกล้ชิดก็ไม่ได้ ได้แต่ดูห่างๆ เลยอยากขอความช่วยเหลือ ให้ช่วยเหลือลูกให้ได้รักษา ผมขอแค่นี้ครับตอนนี้ สิ่งที่ผมต้องการเพราะผมรอจากใครไม่ได้แล้ว